สวัสดีครับ กลับมาพบกับลงพันในช่อง Punkrasae กันอีกแล้วนะครับ แจ้งข่าวดีแบบด่วนๆเลยนะครับ ใครมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอได้เลยครับ อัปเดตวันนี้เตรียมเติมเงินให้บัตรคนจนเป็น 2,000 บาท พร้อมอัปเดตโครงการคนละครึ่งตุลาคมนี้ได้ใช้ครับ รายละเอียดเป็นยังไงดูคลิปนี้ให้จบแล้วฝากบอกต่อฝากกดแชร์กันด้วยนะครับ ล่าสุดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับเขากำกับดูแลสำนักงบประมาณได้มีการให้สัมภาษณ์นะครับว่าขณะนี้ได้มีการพูดคุยกับผู้อำนวยการสำนักงบประมาณแล้ว รวมถึงได้ปรึกษากับนายกแล้วด้วย เกี่ยวกับการใช้งบประมาณปี 2568 ที่จะสิ้นสุดลงในวันที่ 30 กันยายนนี้นะครับว่ามีงบประมาณเหลืออยู่ประมาณ 60,000 ล้านบาทนะครับแบ่งเป็นงบกลางสำรองฉุกเฉินแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับจะนำไปใช้ในโครงการคนละครึ่งเฟสแรกนะครับโดยจะให้กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อนผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะได้เงินก่อนนะครับประมาณ 13 ล้านคนครับ โดยวงเงินประมาณ 2.2 หมื่นล้านบาทนี้นะครับจะให้เพิ่มจากเดิมที่เราซื้อของเดือนละ 300 อัปเดตวันนี้เลยนะครับจะเติมเพิ่มให้อีก 1,700 บาทเป็น 2,000 บาทเลยนะครับ สรุปแล้วเนี่ยเราจะซื้อของได้ 2,000 บาทเลยทีเดียว นอกจากนั้นก็จะเป็นกลุ่มบุคคลทั่วไปนะครับรวมไปถึงการใช้งบประมาณปี 2569 มาเพิ่มเติมอีกประมาณ 2.5 หมื่นล้านบาท ส่วนโครงการคนละครึ่งนะครับจะเริ่มในช่วงของเดือนตุลาคมนะครับน่าจะได้เริ่มโครงการ เนื่องจากว่าขณะนี้นะครับกระทรวงการคลังกำลังเร่งดำเนินการพูดคุยกับคณะรัฐมนตรีนะครับคาดว่าจะดำเนินโครงการทั้งสิ้นจำนวน 20 ล้านสิทธิ์นะครับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสล่าสุดก่อนหน้านี้ก็คือเฟส 5 เอาไว้นะฮะก็จะต้องลงทะเบียนใหม่เดี๋ยวจะต้องมีรายละเอียดเพิ่มเติมจากกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับอัปเดตข่าวดีให้โดยสรุปเลยนะครับคนที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ตอนนี้นะครับเขาจะเพิ่มให้อีก 1,700 บาทรวมกับของเดิม 300 บาทก็จะเป็น 2,000 บาทเลยนะครับทุกคนซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวว่าได้แค่ 700 ใช่ไหมครับอันนี้เอาใหม่นะครับเพิ่มให้เยอะกว่าเดิม ของเดิม 300 เนี่ยเติมให้อีก 1,700 เลยนะครับต้องติดตามกันนะครับว่าจะเติมวันไหนยังไงนะครับแต่ว่าเดือนตุลาคมนี้เนี่ยได้ใช้แน่นอนทุกคนติดตามไว้ไม่พลาดแน่ครับ คลิปนี้อัปเดตให้แบบด่วนๆดูแล้วฝากบอกต่อฝากกดแชร์กันด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ